เทศบาลนครแม่สอดร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พื้นที่อำเภอแม่สอด จัดเวทีบันทึกความร่วมมือโครงการบ้านพอเพียงชนบทจังหวัดตาก ปีงบประมาณ 2565 ค่ะ
ที่ห้องประชุมเพชรน้ำหนึ่งชั้น 6 อาคารศูนย์ส่งเสริมอาชีพชุมชนสำนักงานเทศบาลนครแม่สอด ว่าที่พันตรี ดร.ไพฑูรย์ปริญญาธรรมกุล ผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และงบประมาณรักษาราชการแทนปลัดเทศบาล รักษาราชการแทนนายกเทศมนตรีนครแม่สอด พร้อมด้วย นักสังคมสงเคราะห์เทศบาลนครแม่สอดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมกับหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่อำเภอแม่สอด จัดประชุม เวทีบันทึกความร่วมมือ โครงการบ้านพอเพียงชนบทจังหวัดตาก ปีงบประมาณ 2565 โดยมีนายอนุชีพวังคำสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด พร้อมตัวแทนหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอาทิ นายก รองนายก เลขา ที่ปรึกษา สมาชิกสภาและเจ้าหน้าที่เทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล หน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมการจัดการประชุมในครั้งนี้ การจัดประชุมเวทีบันทึกความร่วมมือโครงการบ้านพอเพียงชนบทจังหวัดตากปีงบประมาณ 2565 เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ การทำงานของเครือข่ายองค์กรชุมชนจังหวัดตาก ให้เป็นที่รู้จัก รับรู้ และสร้างระบบธรรมาภิบาล บริหารจัดการที่ดี อีกทั้งบูรณาการร่วมมือในการทำงาน แผนงาน การพัฒนาพื้นที่อยู่อาศัยพัฒนาคุณภาพชีวิต และมิติอื่นๆที่เกี่ยวข้อง พร้อมทั้งผลักดันแผนบรรจุในแผนท้องถิ่น แผนยุทธศาสตร์จังหวัด และกลุ่มจังหวัดตาก รวมถึงสร้างความเข้าใจระบบเบิกจ่ายงบประมาณโครงการ และระบบการบริหารจัดการที่ดีของโครงการ